วันนี้ยังไม่มีการพูดเรื่องบอร์ดแพทย์ครับบอร์ดแพทย์เป็นการแต่งตั้งโดยตรงจากท่านรัฐมนตรีแต่นั่นหมายความว่าถ้ามีสัญญาณที่ดี งบบริหารทางการแพทย์ของประกันสังคมที่ 70,000 ถึง 80,000 ล้านบาทก็จะกลับมาสู่แสงสว่างและป้องกันไม่ให้เกิดการ ใช้ประโยชน์อย่างไม่คุ้มค่าและทำให้ผู้ประกันตนเราได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ ในฐานะทีมประกันสังคมก้าวหน้าเราจะยื่นร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ในช่วงเดือนมีนาเพื่อให้อนุกรรมการที่เกี่ยวข้องของประกันสังคมได้ทำการศึกษาต่อไปแต่การเปลี่ยนแปลงพระราชบัญญัตินี้เป็นสิ่งที่เกินอำนาจบอร์ดเราต้องการแรงสนับสนุนจากประชาชนสสของคนสสที่มีความคิดตรงกันสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสมาชิกที่จะเห็นพ้องต้องกันในการที่ทำให้การบริหารจัดการของประกันสังคมนี้เป็นอิสระมากขึ้น ยังไม่ได้มีข้อเสนอนี้ครับแต่ผมต้องเรียนว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประกันสังคมไม่ได้มีความชำนาญในด้านการจัดบริการการรักษาพยาบาลเท่าที่ควรนะครับไม่ได้มีความชำนาญและในขณะเดียวกันกองทุนด้านสุขภาพของประกันสังคมจะทะลุ 100,000 ล้านบาทในอีกระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง5ปีโดยที่สิทธิประโยชน์ของประชาชนแทบจะไม่ได้รับเพิ่มเพราะอำนาจต่อรองของเราที่ไม่สามารถต่อรองกับโรงพยาบาลเอกชนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ในระยะยาวในสายตาของผมในชีวิตของผมผมอยากให้คนไทยทุกคนได้รับการรักษาพยาบาลด้วยระบบที่ดีที่สุดระบบเดียวไม่เกี่ยวกับว่าคุณประกอบอาชีพอะไรเป็นข้าราชการหรือว่าคุณเป็นคนที่ทำงานโรงงานหรือแม้กระทั่งคุณเป็นแรงงานอิสระในระยะยาวผมไม่อยากเห็นใครต้องมีการล้มละลายจากการรักษาพยาบาลดังนั้นใช่ครับในส่วนตัวของผมผมอยากให้ประเทศนี้มีระบบการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดระบบเดียวที่สามารถเก็บชีวิตเก็บความฝันของประชาชนได้ ตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนครับผมก็ ทราบ พร้อมกับการดูข่าวในรายการสรยุทธ์ ของคุณสรยุทธ์นะครับทราบพร้อมทุกท่านว่าจะมีสัดส่วนผู้ประกันตนเข้าไปนะครับผมคิดว่าในอีกไม่กี่วันก็น่าจะมีการเปิดเพราะว่าบอร์ดแพทย์จะหมดอายุในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็ตรงนี้ทุกอย่างยังไม่มีกระบวนการ final อะไรต่างๆครับผม